สอนการตั้งค่าสติกเกอร์ขนาด 4x3 นิ้ว จาก POSPAK นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าสติกเกอร์นะครับขนาด 4x3 นิ้วนะครับในโปรแกรม Bartender นะครับ ก็เข้าที่โปรแกรมนะครับ แฟ้ม สร้างใหม่นะครับ สร้างแม่แบบใหม่ คลิก next ไปเลยนะครับ โอเค พอมาหน้านี้นะครับ ก็ให้เราเลือกขนาดที่ผู้ใช้กำหนดเองนะครับ เพราะว่าในโปรแกรมมันไม่มีให้เลือกนะครับ ต้องเลือกตัวนี้นะครับ จากนั้นเราจะมากำหนดความกว้างความสูงนะครับ4คูณ3นิ้วนะครับ 4 นิ้วนะครับ ก็จะเท่ากับ 101.6 มิลลิเมตรนะครับ 101.6 มิลลิเมตรนะครับ สูง 3 นิ้ว 3 นิ้วก็จะเป็น 76.2 นะครับนำมากรอก 76.2 เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็สิ้นสุดไปเลยนะครับ เราก็จะได้สติกเกอร์นะครับ ขนาด4คูณ3นิ้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ